มังงะเรื่องพ่อของฉันเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 9 ฮ่าฮ่าฮ่ายิ่งเธอดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าสนุก คิดจะหนีไปไหน จากนี้ไปเธอต้องตกเป็นของฉัน เธอไม่มีทางหนี นายจะทำอะไรฉัน ฮ่าฮ่าน่าสนุกจริงๆ ต่อไปฉันจะรุกให้หนักกว่านี้อีกนิด ยิ่งเธอดิ้นรนฉันยิ่งจะรุกหนัก ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ โอ๊ย กัด เธออยากตายมากใช่ไหม อ้า เจียงชินเยว่ นี่ถือเป็นความโชคดีของคนรุ่นเธอที่จะได้มาเป็นผู้หญิงของตระกูลชุน อึก หลินเฟิง นายอยู่ที่ไหน แกเป็นใคร แล้วเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง ถ้าแกยังกล้าแตะต้องเธออีก ฉันจะทำให้ตระกูลของแกไปอยู่ในหลุมทุกคน หลินเฟิง นายมาที่นี่เพื่อช่วยฉันใช่ไหม หลินเฟิง เป็นนายจริงๆใช่ไหม โอ้ย ผู้ชายคนนี้เป็นแค่คนพิการไม่ใช่หรอ แล้วทำไม หึก เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว แกสองคนทำงานร่วมกันเพื่อดูถูกและฉีกหน้าฉันที่โรงแรมตอนนั้นใช่ไหม แกไม่มีค่าขนาดนั้น คนที่อยู่ข้างนอกเข้ามาหาฉันแล้วฆ่าชายคนนี้ แกคิดว่าตอนนี้จะมีคนมาช่วยแกได้งั้นหรอ ใครมันจะไปกลัวคนพิการที่ใกล้ตายแบบแก ฉันตกหลุมรักเมียของแกและแกควรคิดว่านี่มันโชคดีของแกด้วยซ้ำ ถ้าหากแกกล้าทำร้ายฉันอีกครั้ง ฉันจะไม่หยุดแค่เล่นกับเมียของแก แต่ฉันจะฆ่าลูกสาวของแกและทำให้ทุกคนในครอบครัวของแกตายให้หมด มดปลวกแบบแกต่างหากที่สมควรโดน ครั้งนี้ฉันจะถือเป็นการเตือน มดปลวก แกกำลังพูดถึงตัวเองหรอ ไม่ต้องกังวลอีกไม่นานแกก็รู้ว่าใครคือมดปลวกตัวจริง มือข้างนี้สินะที่แกใช้ทำร้ายชินเยว่ แกจะทำอะไร หยุด หยุด ฉันเป็นทายาทของตระกูลชุน ถ้าวันนี้แกฆ่าฉัน ตระกูลชุนของฉันและพ่อของฉันจะไม่ปล่อยแกไว้ ตระกูลชุน แล้วมันยังไง อัก ถ้าหากแกยังกล้าเข้ามายุ่งอีก แกจะต้องถูกกวาดล้าง ชินเยว่ เธอคงกลัวมากสินะ หลินเฟิง อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวก็จบแล้ว ฆ่าคนนายจะติดคุก ได้ยินไหม แกฆ่าฉันไม่ได้ ถ้าแกกล้าแกติดคุกแน่นอน ชินเยว่พูดถูก ถ้าหากฉันฆ่าคนก็ต้องติดคุก แต่ในสายตาของฉันแกไม่ใช่คน เป็นเพียงสัตว์ตัวหนึ่ง อย่านะ ฉันไม่อยากตาย ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ฉันจะยังไม่ให้แกตาย แกยังมีประโยชน์ต่อฉันพอที่จะรักษาชีวิตของแกและมันจะไม่สายเกินไปที่จะให้แกตายหลังจากหมดประโยชน์ แต่ถึงอย่างนั้นแกก็ต้องชดใช้สิ่งที่แกทำลงไป แกหมายถึงอะไร ไม่ได้หมายถึงอะไรทั้งนั้น แต่นี่ก็เพื่อให้แกจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากขึ้น อย่า อา อึก ชินเยว่ เธอต้องทนทุกข์มาหลายปี หลินเฟิง นายมาช่วยฉันใช่ไหม ฉันไม่อยากให้มันเป็นแค่ความฝัน นี่ไม่ใช่ความฝัน ขอโทษที่ฉันมาช้า เชียวชิง ตอนนี้ฉันจะเลิกเล่นละครแล้ว ฉันจะพาภรรยาของฉันกลับบ้านและพาหมอมาตรวจอาการของเธอก่อน ค่ะ นายท่าน โลกนี้ได้หลงลืมเกี่ยวกับจักรพรรดิเฟิงไปแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับมาอีกครั้ง โดยเริ่มจากตระกูลชุน นี่จะเป็นก้าวสำคัญในการกลับมาของหลินเฟิง บ้านตระกูลเจียง ป๊ะป๋า ป๊ะป๋าไปไหนมา ชินเอ๋อคิดว่าจะไม่ได้เจอป๊ะป๋าอีกแล้ว ตอนที่ 10 พ่อไปรับแม่กลับบ้าน พ่อไม่เป็นอะไร แล้วหม่าม้าล่ะคะ ทำไมหม่าม้าไม่กลับมากับป๊าป๊า ชินเอ๋อไม่ต้องเป็นห่วง แม่กำลังจะกลับมาแล้ว ป๊าป๊าเป็นอะไรหรอคะ หรือไม่สบายอีกแล้ว ไม่เป็นอะไร พ่อแค่เหนื่อยนิดหน่อย ไปนอนเถอะ พอตื่นแล้วหม่าม้าก็กลับมา ในวัยของชินเอ๋อ ฉันควรจะไม่ต้องกังวล แต่ฉันก็ละเลยหน้าที่เกินไป รอเดี๋ยวค่ะ ป๊าป๊าจะอยู่ตอนที่หนูตื่นไหม วันนี้ป๊าป๊าโกหกชินเอ๋อ ป๊าป๊าบอกว่าต้องการเซอร์ไพรส์หม่าม้า ชินเอ๋อ พอดีพ่อมีแผนอย่างอื่น อย่าบอกใครเรื่องที่พ่อตื่นแล้ว รวมถึงแม่ด้วย ตกลงไหม ชินเอ๋อเชื่อฟังป๊าป๊าว่าจะไม่บอกหม่าม้า ถ้าอย่างนั้น เรื่องนี้ก็เป็นความลับระหว่างเรา ชินเอ๋อจะเก็บเป็นความลับ ถ้างั้นเรามาเกี่ยวก้อยสัญญากัน โรงพยาบาลเจียงโช หมอ ผมหมดหวังจริงๆ หรอครับ ค่ะ ฉันจะจัดการผ่าตัดทันที กรณีของคุณอาจรอดโดยการผ่า ผ่าหรอ ไม่ ผมไม่ผ่า คุณชุน ตอนนี้มีชั้นของผิวหนังที่ตายแล้วแขวนอยู่ใต้คุณ มันไม่มีประโยชน์จริงๆ ที่จะเก็บไว้ หลินเฟิง ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ หลินเฟิง หม่าม้า หม่าม้าเป็นหมูตัวใหญ่ ชินเอ๋อตื่นแล้ว หม่าม้ายังไม่ตื่นเลย อึก เมื่อคืนฉันกลับมาได้ยังไง หลินเฟิง เป็นเพราะฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่า คนที่ช่วยชีวิตฉัน ไม่ใช่หลินเฟิง หม่าม้า ไม่ต้องร้องไห้ เพราะป๊าป๊าจะปกป้องชินเอ๋อกับหม่าม้า ชินเยว่ ใครเป็นคนวางยาลูกเมื่อคืนนี้ ลูกรู้ไหม เขาชื่ออะไร หน้าตาเป็นยังไง พูดมา แม่จะไม่ปล่อยมันไป ชุนหยาง เมื่อวานเขาชวนหนูไปเที่ยว และเขายังคงใส่ยาลงไปในไวน์ ถ้าใครบางคนไม่ช่วยหนูไว้ หนูคงเสร็จชุนหยางไปแล้ว เข้าใจแล้ว ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ลูกพูดว่าชุนหยางใช่ไหม เป็นเขา หม่าม้า พี่สาวนี่อาจเป็นความเข้าใจผิด ชุนหยางชอบพี่มาก และพี่กำลังจะแต่งงานกับเขาในไม่ช้า เขาไม่จำเป็นต้องทำเรื่องแบบนี้เลย ถ้าพี่สาวบอกว่าเป็นบาร์ที่ฉันบอกให้ไป ฉันจบเห่แน่ จริงเหรอชินเยว่ ลูกอย่าสับสน ชุนหยางไม่น่าใช่คนทำเรื่องแบบนั้นได้ อย่าโกหกแม่ นี่ก็เพื่อตัวลูกเอง หม่าม้าไม่ได้โกหก หม่าม้าไม่ใช่คนชอบโกหก กล้าขึ้นเสียงแบบนี้กับผู้ใหญ่ได้ยังไง ฉันต้องสั่งสอนสักหน่อย หลี่ชุ่ยหยิงอาจไม่เชื่อ หากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานจบลง เธอก็ไม่ต้องกังวลว่าชุนหยางจะกลับมาอีก และเธอจะสามารถปีนขึ้นไปบนกิ่งก้านที่สูงของตระกูลชุนได้อย่างสมบูรณ์ ลืมมันไปเถอะ ยังไงชุนหยาง เข้าใจใช่ไหม นี่มัน จะทำยังไงดี ชุนหยางเขาโทรมา รับสายเถอะค่ะ ฮัลโหล ชุนหยางเหรอ ให้เจียงชินเยว่มาที่บ้านตระกูลชุนภายในวันนี้ ถ้าวันนี้ฉันไม่เจอใคร ฉันจะขายทุกคนในตระกูลของคุณไปให้ที่ไนท์คลับ ไม่จำเป็นต้องมีตระกูลเจียงอยู่อีกต่อไป เข้าใจไหม ชินเยว่ ตอนนี้ลูกไปที่ตระกูลชุนเพื่อขอโทษชุนหยาง ไม่อย่างนั้นตระกูลของเราจะจบลงและแม่ขอร้อง ในฐานะแม่ เราไม่สามารถทำร้ายตระกูลชุนได้ ใช่แล้วพี่สาว ชุนหยางชอบพี่มาก ถ้าพี่สาวยอมรับผิดและขอโทษเขา เขาจะยกโทษให้พี่แน่นอน แต่ถ้าพี่ไม่ไป ฉันกลัวว่าแม้กระทั่งชินเอ๋อจะ เข้าใจแล้ว หนูจะไป ป๊าป๋า ทำไมป๊าป๋าไม่บอกหม่าม้าไปว่าหายดีแล้ว หม่าม้าโดนคุณยายดุอีกแล้ว น่าสงสารมาก ชินเอ๋อ พาพ่อไปที่สวนให้หน่อย พ่อจะไปจัดการสั่งสอนพวกคนเลว เพื่อที่แม่จะได้ไม่โดนคุณยายดุอีก จริงเหรอคะ จริงสิ แต่เป็นความลับของชินเอ๋อกับพ่อนะ บ้านตระกูลชุน โอ้ย คุณคะ หยานเอ๋อเป็นลูกชายคนเดียวของเรา และคนพวกนั้นกำลังพยายามทำให้ลูกชายของคุณเป็นคนสุดท้ายของตระกูล ร้องไห้ทำไม แล้วฉันจะช่วยอะไรได้ ด้วยการร้องไห้ของคุณไม่ได้ทำให้เขาเสียคนเองหรอ แกก็เหมือนกัน ทำไมฉันถึงให้กำเนิดขยะแบบนี้ได้นะ ถูกผู้หญิงทำร้ายแบบนั้นซะได้ หน้าตาของตระกูลชุนเสียหายเพราะแก พ่อ ที่ผมเป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะพ่อตีกรอบผมหรอกหรอ ถ้าอย่างนั้นแกก็กระโดดลงไปในหลุมเลยไอ้เจ้าโง่ คุณคะ เราไม่สามารถตำหนิหยานเอ๋อในเรื่องนี้ได้ ฉันเคยเห็นเจียงชินเยว่และเธอดูเหมือนผู้หญิงที่ชอบวางแผนร้าย และฉันกังวลว่าเป้าหมายของพวกเขาจะเป็นบริษัทของเรา พวกมันก็แค่ตระกูลเจียงที่ต่ำต้อย แล้วเกิดมีคนอื่นอยู่เบื้องหลังตระกูลเจียงล่ะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าจะจับเจียงชินเยว่และถามให้ชัดเจน ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังตระกูลเจียง แต่ตระกูลชุนของฉันไม่กลัวพวกมันหรอก หลินเฟิงเป็นคนพิการมาหลายปี แล้วมันตื่นขึ้นมาได้ยังไง ผมคิดว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าจับมันได้ ให้ตัดมือและเท้ามันออก ให้มันได้ลิ้มรสความรู้สึกของการเป็นขันทีแบบแกดู นั่นใคร สำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ